สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อสารโดยภาคพลเมืองที่คุณก็เป็นนักข่าวได้ค่ะ กว่า หนึ่ง ปีแล้วค่ะที่คนในชุมชนบ้านทุ่งป่าคา ซึ่งเป็นชาวปกาเกอะญอ ถูกศาลอาญาพิพากษาจำคุกในความผิดฐานมีไม้สักที่ยังไม่ได้แปรรูปไว้ในครอบครอง และทำไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาต ผู้ที่ถูกดำเนินคดีส่วนใหญ่เป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ ชีวิตของคนในครอบครัวที่เหลืออยู่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร วันนี้นักข่าวพลเมือง มูลนิธิกระจกเงา ร่วมกับศูนย์ศึกษาและพัฒนาลุ่มน้ำสาละวิน เดินทางไปที่บ้านทุ่งป่าคา ตำบลแม่ลาหลวง อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่งภาพและก็ความคืบหน้าล่าสุดมาค่ะ
หลายเดือนที่ผ่านมา สุพนัสลุกขึ้นมาช่วยพ่อทำงานบ้านแทนแม่ หลังศาลตัดสินให้จำคุกเป็นเวลาหนึ่งปี ความผิดฐานมีไม้สักที่ยังไม่ได้แปรรูปไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แม้จะผ่านมากว่า หนึ่ง ปี กลุ่มเครือข่ายภาคประชาสังคม องค์กรพัฒนาเอกชน และเครือข่ายชาวปกาเกอะญอในพื้นที่ต่างๆ ยังคงมีความห่วงใยต่อผลกระทบที่เกิดขึ้น ทั้งหมดจึงรวมตัวกันเพื่อมาเยี่ยมและให้กำลังใจ รวมทั้งจัดเวทีแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน ถึงกระบวนการยุติธรรมคนจน นอกจากนี้ยังได้จัดผ้าป่าสามัคคี เพื่อเป็นกองทุนช่วยเหลือเรื่องสิทธิและความเป็นธรรมให้กับชุมชน
ก็ชีวิตมันไม่เหมือนเดิมเนาะชีวิตทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง เพราะว่าหนึ่งเพราะว่าผู้นำก็อยู่ ถูกจองจำนะแล้วก็ ทีนี้คนที่ลำบากก็ลูกเมียเนาะ ทางทางบ้านอะทางข้างหลังอะมันก็เลยได้รับผลกระทบ เอ่อ ในเคย ชีวิตคนอยู่ที่เคยอยู่กับพ่อแม่ลูกหลานเนี่ยมันมันมีความสุขเนาะแต่พอชีวิตเปลี่ยนปั๊บมันก็เลยผลกระทบ มาตกกับลูกหลานไม่ว่าการทำงานเนาะ การส่งลูกเรียนเนาะ การทำมาหากินนะมันมันกระทบไปหมดเลย หลังจากนี้ผมก็เคยประชุมนะเคยพูดคุยกับพี่น้องเสมอว่า ต้องนับจากนี้คือนับจาก วันข้างหน้า ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง คำว่าระมัดระวังคือเราอยู่ในป่า เราอยู่ในเขตป่าเนาะ โดยไม่มีเอกสารสิทธิ์โดยไม่มีหลักฐานทางราชการ ก็เป็นห่วงว่าอนาคตอ่ะถ้าวันใดวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่เราไม่อาจคาดคิด มันอาจจะมาอีกเพราะว่าไม่มีใครยืนยันไงไม่มีหน่วยงานใดๆมายืนยันทั้งสิ้น ฉะนั้นผมก็ฝากฝาก ให้ลูกบ้านต้องระมัดระวังไม่ว่าการทำบ้านที่อยู่อาศัยการทำมาหากินนะการใช้ชีวิตในป่าในเขาคือทุกอย่างต้องต้องระมัดระวัง
แม้กระบวนการยุติธรรมจะสิ้นสุดลง แต่ชาวบ้านก็ยังรอคอยความหวังและการเยียวยาอีกหลายด้าน โดยเฉพาะเรื่องขวัญและกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้า
ขอบคุณภาพและเรื่องราวจากนักข่าวพลเมืองมูลนิธิกระจกเงาและศูนย์ศึกษาและพัฒนาลุ่มน้ำสารวินค่ะงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนณวัดแม่ลาหลวงหมู่หนึ่งตำบลแม่ลาหลวงอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการจัดตั้งกองทุนเพื่อสิทธิและความเป็นธรรมเพื่อช่วยเหลือครอบครัวชาวทุ่งป่าคาค่ะซึ่งเงินกองทุนนี้ถูกแบ่งออกเป็นสองก้อนก้อนแรกใช้ในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบส่วนอีกก้อนหนึ่งเป็นค่าดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับสิทธิของคนในชุมชนในอนาคตต่อไปคุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนักข่าวพลเมืองโดยการสื่อสารเรื่องราวรอบตัวและส่งมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพื้นที่สื่อพลเมืองเป็นของทุกคนแล้วกลับมาพบกับ C Reporter ได้ใหม่สวัสดีค่ะ